ไม่อยากขำดิ
ไม่จริง ไปไหนกันต่ออ่ะ
กลับบ้านค่ะ
กินข้าว กิน
ไม่ได้หมดเลยเหรอ
ไม่ไม่เราไม่ค่อยถูกกันเราไม่ไปด้วยกัน
บอกให้รักกันไง
ถ้าชาลอตเลี้ยงก็คือรักกันเลย ทุกคนรู้แล้วของรับหลานคือวี วีมา
เชนหวีให้ทุกวันเต้าหู้นะแต่มันไม่ไม่รู้ทำไมพออยู่
แล้วแล้วค่ะ อันนี้ได้ได้ครบแล้วใช่ไหม
กับเป็นพุดเดิ้ลค่ะ
ไม่ใช่พุดเดิ้ลนะ
หรือว่าหรือว่าพาน้องไปดัดฟอยล์หรือเปล่า
ไม่ได้หวีแบบดี
ต้องพาไปไดตรง ไปไดตรง ไม่เอาของเล่นแล้วนะต่อไปเอาหวีมา
เออเครียดอยู่เนี่ยเหมือนหมาม็อบไม้ม็อบอะ
รู้ป่ะตอนแรกที่ถ่ายมาเหมือนอะไรเหมือนพรมข้างๆเลยอ่ะขนมันยาวไง
ไม่ลงเต้าหู้แล้วชอบ
อุ้ย
เหมือนผมมึงเหมือน
น่ารัก
ไม่ค่อยอะทรงเหมือนแอปเปิลอะรู้จักแอปเปิล
ตอนแรกก็บูลลี่
ทรงผมแอปเปิลอะ
ไม่เคย
โอ้หน้าเหมือนควายมาก
แล้วเหมือนไหม
เหมือนไหม เหมือนพี่โก้
เผื่อพี่เขาไปทำงาน
พี่โก้บนละ
ไปต่อใช่ไหมคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมาก
ใช่ต้องซื้อแปรงดีๆให้เต้าหู้แล้วค่ะ คิดถึงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้า
ภูเก็ต
ทำหน้ามืด
ไม่ไปละ
ไม่ไปหรอก
จองแล้วนี่
ไม่ภูเก็ตก็ไม่ใช้กันแดดด้วยนะ อากาศร้อน
ไม่ได้ไปไง
เอ้าไม่เป็นรังเลยเหรอ
ฝากไอ้นี่สลักรีนด้วยนะคะ
ได้ค่ะ กันแดดกันแดดให้ดีต้องกันแดด
ขับรถดีๆเด้อทุกคนนะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณชานมด้วยนะคะ
กินด้วยค่ะ เดี๋ยวมากินใหม่นะ รอบหน้าเล่นน้ำค่ะเอาลงชื่อไว้เลยนะคะชื่อ
โอ้ยเหยียบเท้า
เฮ้ย เจ็บนะเว้ย ใครวะ
อะไรวะ
ปลายปลายเสื้อ
เสื้อใหม่ชัวร์
เอาเข้าไป เอาเข้าไปข้างใน
ไม่ไม่ได้ออกอยู่
อ๋อ แต่พี่เห็นนะมัน
คือมีนี่มากเลย
เลยไงมันมันเห็น
อยากเซ็นด้วยอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
คิดตังค์
มันจะยิ่งแย่กว่า
มันเป็นงานป้ายไงคะ
มันติดแท็กมันติดแท็กไว้ของแท้ต้องมีแท็ก
ไม่ได้ดีขึ้นเลย
ครบเจ็ดใบเลย
เหมือน Care Bear เขาไม่เอาแท็กออก
นั่งรถยนต์กลับโบโบ
บ๊ายบายเจอกันเชียงใหม่นะ
ไปไหน
ไปเที่ยวเจอกันเชียงใหม่
เจอกันแน่
ทำไม
รถเข้าน้ำก็เดี๋ยวเรียกรถเลย